เขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งแรกในประเทศไทย มีผืนป่าที่ใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่ครอบคลุม สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา และสระบุรี โดยในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ประกอบไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งสัตว์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือ ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในปัจจุบัน ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีจำนวนประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัว ช้างป่าจะมีลักษณะรูปร่างหรือจุดข้อสังเกตที่แตกต่างจากช้างแอฟริกาในสวนสัตว์คือ ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติจะมีส่วนหัวที่ใหญ่กว่าช้างแอฟริกา โดยช้างป่าจะมีโหนกที่ศีรษะสองโหนก แต่ถ้าหากเราพูดถึงช้างแอฟริกานั้น บนหัวจะมีหนึ่งโหนก และช้างป่าเขาใหญ่จะมีส่วนใบหูที่เล็กกว่า น้ำหนักและส่วนสูงของช้างจะแตกต่างดังนี้ ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นจะมีน้ำหนักและส่วนสูงน้อยกว่าช้างแอฟริกา ช้างแอฟริกาจะมีงาทั้งเพศผู้และเพศเมีย แต่ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นจะพบงาเฉพาะเพศผู้เท่านั้น พฤติกรรมของช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีดังนี้ หนึ่ง ตื่นกลัวสิ่งของหรือสัตว์ที่ไม่ค่อยพบเห็น สอง มีประสาทการดมกลิ่นที่ดีมาก และมักจำกลิ่นที่เคยชินได้ดี
ฮึ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สาม มีความเฉลียวฉลาด สามารถนำมาฝึกฝนเพื่อใช้งานได้
เฮ้ย
อืม
แต่ข่าวว่าฉลาดเหรอ
พอตัว
ภาษาอังกฤษได้เปล่า
พอได้
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
ฮึม
อืม
สี่ ช้างบางเชือกอาจมีนิสัยเกเรมาตั้งแต่กำเนิด แต่มีไม่มากนัก
ก็มาดิ อยากมีเรื่องเหรอ
ห้า เวลาตกมันจะแสดงอาการดุร้ายและทำลายสิ่งที่ขวางตรงหน้าทุกอย่าง ซึ่งสาเหตุมาจากการหลั่งฮอร์โมนสืบพันธุ์มากผิดปกติ ทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในช้างที่กำลังตกมันสูงถึง หกสิบ เท่าจากช้างในเวลาปกติ
หงุดหงิดเว้ย
เอ้า ไม่เล่นมุกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรจะเล่นละ
แหล่งอาศัยของช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จะมีถิ่นอาศัยอยู่ในเขตป่าทึบไปจนถึงอยู่เขตทุ่งหญ้า ด้านอาหารการกิน ช้างป่าจะกินอาหารวันละประมาณ สองร้อย กิโลกรัม อาหารที่กินเป็นส่วนใหญ่คือ ผลไม้ ไผ่ หน่อไม้ กล้วย และพืชผลอื่นๆ ช้างป่าเขาใหญ่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีอายุเฉลี่ยราวๆ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี การสืบพันธุ์ของช้าง ในการสืบพันธุ์นั้น ช้างเพศเมียจะใช้เวลาในการตั้งครรภ์ลูกเพศผู้นานกว่าลูกเพศเมีย โดยลูกเพศผู้จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือน ส่วนลูกเพศเมียจะใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด เดือน ในช่วงชีวิตของช้างเพศเมียนั้น จะมีลูกได้เฉลี่ยแค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้น ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และร่างกายของช้างแต่ละตัวด้วย และถ้าหากพูดถึงช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เรามักพบภาพช้างป่าออกเดินมาบนถนน บางตัวใช้โอกาสกินผลิตผลการเกษตรบนรถบรรทุกที่ขับผ่านไปมาในพื้นที่ หรือเป็นจุดดึงดูดสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้เห็นช้างออกมาหากินหรือเดินตามทาง แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งกลับกลายเป็นว่า มนุษย์กำลังบุกรุกเข้าไปรบกวนพื้นที่ที่อยู่อาศัยของช้างหรือไม่ ซึ่งสาเหตุที่ช้างออกมาริมถนนบ่อยๆ นั้นเป็นเพราะต้องการหาอาหารและแหล่งน้ำ ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้แนะนำวิธีให้คนได้ใช้ถนนร่วมกับช้างป่าที่ออกมาหากิน ซึ่งจะทำให้คนและช้างสามารถใช้ถนนร่วมกันได้ คือ นักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังเมื่อเจอช้าง เช่น ไม่ชะลอรถเพื่อสร้างจุดสนใจให้กับช้างป่า หรือจอดรถถ่ายรูป ขณะเดียวกัน หากช้างไม่มีลักษณะดุร้ายหรือหงุดหงิด เมื่ออยู่คนละช่องทางจะสามารถเดินทางได้ตามปกติ เพราะการปรากฏตัวของช้างป่า นับเป็นสิ่งสะท้อนความสมบูรณ์ของเขาใหญ่ ที่คนไทยต้องช่วยกันอนุรักษ์ ไม่ให้สัตว์ป่าสูญสิ้นและถูกทำลาย